พร้อมนะอ่ะเลยพี่เตอร์คะอัปเดตชีวิตนิดนึงค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างล่ะคะ
ตอนนี้ ก็ ชีวิตตอนนี้ก็คงอยู่แต่ในบ้านนะฮะโดนโควิดมางานเดือน ธันวากับมกราผมโดนยกเลิกหมดเลยคอนเสิร์ตทั้งหมด16 คิว โดนหมดเลยครับแล้วก็ยังมีหวังตอนเดือนกุมภาเนี่ยมันยังมีติ่งอยู่อีก6คิว6คอนเสิร์ตก็คิดว่าสั่งทีมงานให้นักดนตรีซ้อมกันให้เข้มข้นเพื่อจะไปแสดงเพราะว่าถ้ามันรื้อเวทีนานๆการแสดงมันจะไม่เป๊ะมันจะไม่ดีก็ถือว่าย่ำแย่ครับกับชีวิตการใช้ชีวิตมันอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหนครับ
เห็นก่อนหน้านี้เคยไปออกรายการบอกว่าเคยล้มละลาย
ใช่
ค่ะมันยังไงคะอัปเดตให้ฟังนิดนึง
อ๋อไปออกรายการหนึ่งเนาะแซบโชว์
ค่ะ
ครับก็ มันเกิดมาตั้งแต่ปี56แล้วฮะผมโดนฟ้องล้มละลายในเรื่องที่ผมไปซื้อบ้านไว้ มันนึกถึงครบรอบของเหมือนโควิด ในปี40ปี39ผมซื้อบ้านไว้หลังที่พัทยาประมาณ5ล้าน แล้วก็พอมาถึงปี40ฟองสบู่แตกคงจำกันได้เนาะก็เหมือนกับโควิดเนี่ยเหมือนกันเลย คือฟองสบู่แตกต้มยำกุ้งเนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างมันจบหมดผมทำงานร้องเพลงคาเฟ่ตอนนั้นยังไม่ได้ออกอัลบั้มร้องเพลงคาเฟ่เดือนหนึ่ง25,000ต่อที่ มันก็ได้50,000จัดรายการวิทยุอีก2รายการอะไรกันมันเดือนรายได้ผมเดือนละ80,000กว่าบาทในยุคนั้นนะฮะในยุคปี40พอต้มยำกุ้งเสร็จผมไม่สามารถที่จะผ่อนบ้านได้ก็เลยโดนยึดมาโดนล้มละลายตอนปี55หรือ56เนี่ย ก็เลยแย่มันเหมือนกับโควิดตอนเนี้ยเหมือนกันเป๊ะเลย มันไม่มีงานกันแล้วก็ทุกอย่างโดนลดราคาลดอะไรหมด มันเหมือนแบบบรรจบครบรอบมันจริงๆโควิดกับฟองสบู่เนี่ยเหมือนกัน
แล้วทุกวันนี้ยังเป็นบุคคลล้มละลายอยู่ไหมคะ
จะ ไม่เป็นแล้วครับผมล้มละลายไป3ปี
อืม
5 5 6 5 7 5 8 5 9ปี60ก็ปลดล็อกแล้วก็
อืม
มาประมาณ3ปีแล้วเนาะ3ปี4ปีแล้วครับ
แล้วกลัวประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยอีกไหมคะเนี่ย
คง ไม่แล้วครับเพราะว่าผมไม่เป็นหนี้แล้วผมเข็ดแล้วผมจะไม่สร้างหนี้แล้วตอนนี้ไม่มีหนี้ก็คือชีวิตสบายขึ้นไม่มีหนี้แค่รับผิดชอบลูกน้องเราที่เป็นนักดนตรีแดนเซอร์เราเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตเรารับผิดชอบตรงนี้ ตอนนี้ใช้อะไรต้องระวังอย่างเดียวพยายามอย่าเป็นหนี้ดีที่สุด
ตอนนี้
ประวัติ อะไรนะครับ
สมาชิกเยอะไหมคะที่ต้องรับผิดชอบอยู่
สมาชิกผมแดนเซอร์6นักดนตรี5ครับ10 11 12คนคนขับรถด้วยอะไรประมาณนี้
อืมพอไม่มีอะไรไม่มีงานนี้ทำไงอะ
ตอนนี้ก็ยังดูแลอยู่
เขาบอก
เงินเดือน
อ๋อตอนนี้พอไม่มีงานก็เลยบอกทั้งแดนเซอร์ทุกคนให้อยู่ในบ้านให้อยู่แบบพอเพียงคนไหนไม่มีให้โทรบอกหัวหน้า ก็ support เขาอยู่ นะครับเดือนหนึ่งเอาไปคนละ 3,000 ก่อน
อ่า
บางคนหนักหน่อยก็เอาไป 5,000 แล้วก็ทบไว้ทำงานเดี๋ยวเขาก็มาใช้หนี้เราย้อนหลังได้ <laughs> ช่วยๆกัน
เป็นครั้งที่สอง
แต่เรามี support เขาตลอดใช่ไหม
มีครับเราก็เตรียมไว้แต่บางครั้งถ้ามันน้อยไปอะไรก็ต้องบอกลูกน้อง หัวหน้าผมต้องการ 3,000 เอาไป 2,000 ก่อน 1,500 ก่อนอะไรเงี้ยเอาเขาอยู่ได้แต่ถ้านานไปกว่านี้เกิน3 เดือนมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน
อืม
นะครับแต่ต้องอยู่กันได้ด้วยสติละอย่าไปตื่นอะไรกับมันมากครับผม
มันเหมือนเพิ่งจะฟื้นตัวไม่นานเองเนาะกับการที่
แปลว่าบทเรียนที่
เป็น
สถานการณ์ดีแล้วกลับมาอีกมันท้อไหมพี่ยังไงบ้าง
อันแรกอะโดนไปเนี่ยมันเหมือนตื่นเต้นมันเหมือนกับเป็นงานใหม่ มันเฮ้ยได้อยู่บ้านเฮ้ยงานยกเลิกเฮ้ยมันยังสนุกอยู่นะแต่อันสองนี่หนักกว่าอันแรกโควิดเข้ามารอบสองมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วมันไม่ใช่ของเล่นมันผ่านไปแค่7 เดือนมันมาอีกมันไม่ใช่ของเล่นมันหนักเลยเราจะต้องไม่ประมาทอะไม่ทุกวันนี้ทำอะไรไม่ประมาทเลยแม้กระทั่งขับรถ การใช้เงินก็ไม่ประมาท
รอบนี้ได้รับผลกระทบมากกว่ารอบแรกไหมคะสำหรับพี่ปีเตอร์
รอบนี้กระทบมากกว่ารอบแรก 100% รอบแรกยังมองเป็นแฟชั่นเฮ้ยอะไรวะเข้ามาไม่รู้เรื่องเลยเอาอยู่บ้านก็อยู่ดูข่าวให้อยู่บ้านก็อยู่ไปเฮฮาเพราะมันยังมีทุนอยู่ แต่ตอนนี้มาทุนมันหมด <laughs> แล้วมันไม่ใช่เรื่องเล่นทุกคนมันเดือดร้อนกันทั่วประเทศอ่ะเราจะมองเป็นเรื่องสนุกไม่ได้
แล้วงานที่ถูกยกเลิกไปประมาณเท่าไหร่ได้
ผมรับงานก็เป็นวงผมทั้งแดนเซอร์ผมรับไม่แพงอยู่แค่ 50,000 45,000
แต่รอบนี้สูญไปเยอะไหมคะ
16 คิวอ่ะลองบวกดูสิ50,000 50,000 บวกกับ15 คิวอ่ะ
เสียดายไหมคะ
โอ้โหถามว่าเสียดายไหม เป็นคำถามที่อยากตอบมากเสียดายมาก <laughs> เสียดายมาก
อืมคิดจะหาอาชีพอื่นมาเสริมไหมครับ
เสียดาย
ช่องทางอื่นไหมคะตอนนี้
หลายคนถามว่าทำไมปีเตอร์ไม่หาอะไรอื่นตอนนี้ผม มันใกล้จะสำเร็จก็คือผมมันก็เกี่ยวอีกแหละ ผมทำอยากจะ สร้าง ทำห้องซ้อมดนตรีอ่ะ สามห้อง ห้องใหญ่กลางเล็กห้องซ้อมดนตรีเวลามีนักดนตรีมาซ้อมเราก็จะได้เก็บค่าชั่วโมงแต่อีกละถ้าโควิดมานักดนตรีเขาก็มาซ้อมอีก อาชีพที่ผมเตรียมสำรองไว้มันก็โดยตรงกับโควิดอีก ก็ไม่รู้จะทำยังไงค้าขายก็ไม่ค่อยถนัด <laughs> ก็เลยแบบเปิดร้าน ห้องเช่าซ้อมดนตรีหรือว่าน้องไปซ้อมเต้นอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่ท้อมันมาได้มันก็ต้องไปได้เราต้องอยู่กับมันให้ได้ แบบมีสติ ครับผม
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ